อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า EP ที่ 2 เราจะรีวิวนิยายของภาคินัยนะครับ ตรงใจพอดีเลยเพราะว่าตอนนี้อยากอ่านนิยายวายแล้วก็ภาคินัยก็ออกนิยายวายมา ชื่อเรื่องว่า <laughs> อนุบาลประถมมัธยมคนที่อยู่ในใจผมคือพี่อีกดอก2คลิปติดแล้วนะที่นักเขียนตั้งชื่อนิยายแบบเนี้ยเล่มนี้เลยเห็นป่ะ เฮ้ยไม่เอากูมืด นิยายช่างแม่งก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องนะจะบอกไว้ก่อนว่าโจ้เนี่ยจะรีวิวเฉพาะของเพื่อนเท่านั้นนะครับหรือจะรีวิวเฉพาะคนรู้จักหรือคนที่รู้จักเราแล้วเขาอยากให้เราเมานิยายของเขาโจ้จะไม่รีวิวนิยายของคนที่ไม่รู้จักหรือนักเขียนที่เราไม่สนิทสนมด้วยเนาะเพราะว่าอะไรรู้ปะตั้งแต่กูอยู่วงการนักเขียนมาประมาณ10กว่าปีนะวงการเนี้ยดราม่าเก่งไม่แพ้วงการบันเทิงเลยมึงเคยทำสรุปดราม่าของวงการนักเขียนปะล่ะว่าปีหนึ่งมีกี่เรื่องฉะนั้นการรีวิวของโจนะครับก็จะเน้นรีวิวนิยายที่เน้นแต่จุดดีๆเนาะเอาเลือกสิ่งที่ดีๆมานำเสนอกันนะครับแม้จะมีจุดที่แอบกัดกันบ้างแต่กูก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้มันดูแย่นะเพราะนี่คือการรีวิวของกูไงบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่โจถึงไม่พูดแบบตรงไปตรงมาไม่ชอบตรงไหนก็ให้บอกความจริงเซอีโง่คือเรื่องที่ไม่ชอบเนี่ยเรื่องที่เราเกลียดอะเราก็ควรจะพูดลับหลังกับเพื่อนที่สนิทถูกปะคือมันไม่ใช่เพราะว่ากูเป็นนักเขียนแล้วกูไม่ควรพูดอะไรอย่างนี้นะแต่ปกติแล้วเนี่ยข้อผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยไม่ว่ามึงจะทำอาชีพอะไรมึงจะเป็นใครมึงก็ไม่ควรเอามาพูดประจานต่อหน้าปะหรืออาจจะควรก็ได้นะแต่มันเป็นเรื่องของมึงไงอีกอย่างหนึ่งโจเชื่อว่างานแม่งจะดีจะเลวอ่ะมันก็ต้องมีคนทั้งชอบและไม่ชอบเรื่องที่กูไม่ชอบอ่ะคนอื่นอาจจะชอบก็ได้เก็ตเนาะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงรีวิวต่อของเพื่อนเพื่อนมาเล่นได้ไงโกรธกันก็ช่างแม่งคนอื่นโกรธกูกูขี้เกียจไปซื้อกระเช้าอ่ะคือที่เกริ่นซะยาวเหยียดนะครับก่อนเข้าเรื่องเนี่ยก็เพื่อให้เข้าธีมนักเขียนผู้อ่อนไหวนะฮะคนที่เราจะมารีวิวกันวันนี้เลยเขาเป็นนักเขียนนิยายผีตัวพ่อของวงการนักเขียนผีนะฮะในประเทศที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่งออกนิยายรักหวานแหววเรื่องนี้ออกมาเป็นนิยายวายเนาะภาคินัยทำเสียงแบบพิมรี่พาย
เปิดฝาน้ำหอมไม่ได้เอาโง่จังเลยนะดึงขึ้นสิอ่ะแล้วมึงหมุนจะเปิดได้ไหมล่ะมึงดึงขึ้นสิโอ้โหมีตังค์ซื้อทุกอย่างรอลงรอได้พอได้ไปแล้วมึงเปิดไม่ได้อีดอกภาคินไน
จะบอกให้นะภาคินัยเนี่ยเป็นคนเก่งมากนะนางสามารถทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยทำให้เป็นเรื่องได้หมดเลยไม่ได้หมายถึงนิยายนะหมายถึงเวลาทะเลาะกับเพื่อนอะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาทำความรู้จักกับนิยายเรื่องใหม่ของภาคินัยกันเลยดีกว่ากับชื่อเรื่องอนุบาลประถมมัธยม คนที่อยู่ในใจผมคือพี่ชอบตั้งชื่อกันเงี้ยอนุบาลประถมมัธยมคนที่อยู่ในใจผมก็คือพี่เห็นไหมมึงชื่อเต็มจอเลยก็จะพาไปดู5เรื่องที่น่ารู้นะครับเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ครับ มาดูเรื่องย่อกันก่อนนะครับ จะย่อแบบคร่าวๆนะฮะจริงๆย่อคร่าวๆเนี่ยก็เกือบทั้งเรื่องแล้วล่ะ คือเรื่องนี้เป็นนิยายวายสายมุ้งมิ้งนะครับ เป็นเรื่องราวของกอดกันนักเรียนม.3 ที่แอบชอบรุ่นพี่ม.6 ชื่อพัดพีม ซึ่งในแต่ละช่วงชีวิตของกรกันเนี่ยก็จะมีไอ้รุ่นพี่ซึ่งเป็นพระเอกคนนี้เข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในความทรงจำของนางเสมอ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยน้องนางจะต้องปิดบังความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะ จนกระทั่งม.3 ความรู้สึกของน้องนางก็ถึงคราวเปิดเผย เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ รุ่นพี่ที่น้องนางแอบรักเนี่ยเข้ามาพัวพันเข้ามาวุ่นวายในชีวิตและ อย่างที่บอกว่านายเอกของเราอ่ะอยู่ม.3 ช่วงเวลาม.3 ที่นักเขียนเลือกให้เป็นฉากหลังของเรื่องปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยนะที่นักเขียนเลือกช่วงนี้ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าม.3 เนี่ย มันเป็นวัยที่เยาวชนรู้จักคำว่าผัวแล้วอ่ะคือถ้าเราไม่พูดเรื่องกฎหมายกับศีลธรรมนะม.3 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ร่างกายพร้อมผสมพันธุ์แล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับสิ่งที่เราจะได้จากตัวละครเด็กอายุ 15-16 เนี่ยเราจะทัชกับความรักที่มันเป็นแบบ puppy love อะมันเป็นความรักแบบเด็กๆแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นความรักแบบปัญญาอ่อนนะแต่มันเป็นความรักที่แบบจะเรียกว่าอะไรบริสุทธิ์เป็นความรักที่ไร้เชิงพาณิชย์เป็นรักที่ charity รักคือการให้อย่างเงี้ยซึ่งมันผิดกับพวกเราไงวัยเรามันกล้านโลกแล้วอะจะไม่ค่อยมีแบบ moment แอบรักแอบหงีอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย มันฉุดเราให้กลับไปสู่มันจะจดจำได้ถึงความรักที่มันสดชื่นสดใส เนาะแล้วก็เป็นความรักที่ครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขแล้วก็อินกับมัน ต้องเตือนคนอ่านไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ คุณจะต้องพิจารณาก่อนซื้อคือนายเอกเรื่องนี้ เป็นโรคชอบพูดคนเดียวชอบพูดพึมพำส่วนพระเอกเรื่องนี้เป็นโรคหูตึงอีสัตว์ล้อเล่นคือนายเอกเรื่องนี้มันพึมพำใส่ผู้ชายเก่งมาก หน้าพี่มีอะไรติดเหรอน้องก็พี่พีมน่ารักอะครับฮะว่าอะไรนะอ๋อเปล่าครับไม่ได้พูดอะไร ไอ้เปียกอย่าลืมเมมเบอร์พี่ด้วยนะอ๋อผมบันทึกไว้นานแล้วอะครับฮะ เคยมีเบอร์พี่แล้วเหรออ๋อเปล่าครับผมไม่ได้พูดแบบนั้น ไอ้เปียกรู้ป่ะ พี่ชอบกินยาคูแต่เด็กเลย <laughs> ผมรู้ครับผมก็เลยกินตามไปด้วยฮะอะไรนะอ๋อเปล่าครับผมก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยคืออีดอกคือนอกจากนางเอกแม่งจะเก่งการพึมพำนะพระเอกกูก็หูตึงอีกไม่เคยได้ยินเหี้ยอะไรดีๆเลยหลังจบเรื่องนี้นะกูว่านักเขียนจะต้องพาพระเอกไปโรงพยาบาลหูตาคอจมูกอะ ว่าด้วยเรื่องอาหารของเรื่องนี้นะสปอนเซอร์เรื่องนี้ก็คงจะเป็นยาคูนี่แหละ tie-in ทุกฉากคือคุณไม่ได้ขายหนังสืออะไรคุณขายยาคูแล้วก็พะโล้อีกทุกวันนี้นะใครเป็นเพื่อนไก่ EPM ภาคินัยใน Facebook อะนะมึงจะเอียนพะโล้มากคือแดกทุกวัน แดกแล้วโพสต์แดกจนคนที่ไม่ได้แดกรู้สึกแบบไม่อยากแดกแล้ว คือกูกดซ่อนโพสต์ภาคินัย30 วันนะเพราะพะโล้เนี่ยแล้วมีวันหนึ่งยายกูทำพะโล้กูแทบจะเดินไปคว่ำหม้อเลยเสือกมาเจอนายเอกในเรื่องแดกพะโล้อีกก็เลยสันนิษฐานได้ว่านะฮะของแดกในเรื่องนี้ทั้งเรื่องก็คือมาจากของแดกที่นักเขียนโปรดปรานนั่นแหละ กูจะบอกความลับอะไรให้ป่ะจริงๆแล้วอ่ะนางเอกของเราเนี่ยน้องกันเนี่ย ก็คืออีพี่แอมเนี่ยแหละคือเขียนยังไงให้รู้ว่าเคยแอบชอบเพื่อนคือเวลาเขาบรรยายฉากที่ต้องแบบว่านายเอกคะนึงถึงพระเอกอะนะกูขำตลอดเลยไม่ใช่เขาจะเขียนให้กูขำนะแต่คือหน้าอีพี่แอมมาลอยมาตลอดเลย แล้วกูสลัดไม่ออกอะแต่จะบอกให้นะว่ามันน่าจะเป็น moment ที่หลายๆคนเคยเป็นนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือกูแต่คือกูไม่ได้อยากคบกับเพื่อนนะอยากได้กันเฉยๆฉะนั้น moment เนี้ยโจก็เชื่อว่าหลายๆคนนะน่าจะ หลงรักนายเอกของเราไม่ใช่ของกูสิของเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งที่นายเอกเป็นอ่ะมันก็ทำให้เรานึกถึงตัวเองว่าครั้งหนึ่งเราก็เป็นแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็น ความทรงจำที่ดีเนาะจริงๆถ้าไม่ติดว่าแฟนกูดุมากนะกูก็อยากตามหารักแรกของกูเหมือนกันไม่รู้ตายหาไปยังบ้านนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 เรื่องที่โจอยากให้คุณรู้นะครับเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้คิดว่านิยายวายเรื่องนี้ถูกจริตคุณไหมถ้าสนใจอยากอ่านนิยายเรื่องนี้นะครับนิยายวายรักใสๆแบบอ่านแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะในฉบับรูปเล่มเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บอ่านนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างที่โจจะให้ไว้แล้วก็ส่วนใครที่สะดวกนะครับอยากอ่านเป็นแบบอีบุ๊กก็ไปตามกันได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับซึ่งอยู่ที่เมปเนาะครับโจจะใส่ไว้ให้เหมือนกันและสำหรับปีใหม่นี้นะครับภาคินัยเขาก็ฝากบอกมาว่าเขาอยากจะมอบความสุขนะครับเป็นนิยายเรื่องนี้นะครับ3รางวัลแต่จะเป็นรูปแบบอีบุ๊กนะครับซึ่งภาคินัยเนี่ยเขาจะแจก gift code ทั้งหมด3รางวัลนะครับกติกาโคตรง่ายเลยแค่แชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะเนาะก่อนกดแชร์นะครับโพสต์บอกความรู้สึกนิดนึงว่าทำไมคุณถึงอยากอ่านนิยายเรื่องนี้พิมพ์ยาวๆก็ได้นะหลังจากนั้นนะครับคุณจะต้องติดแฮชแท็กอนุบาลประถมมัธยมคนที่อยู่ในใจผมก็คือพี่ดูใต้ลิงก์อีกทีนะว่าเขียนเหมือนผมไหมแฮชแท็กยาวมากนะพิมพ์ดีๆเปิดสาธารณะด้วยนะครับเดี๋ยวภาคินัยนะครับจะไปดูตามแฮชแท็กนั้นแล้วก็จะไปเลือกนะครับผู้โชคดีทั้งหมด3คนนะครับฉะนั้นเขียนมายาวๆเขียนแบบตอแหลก็ได้ไม่ต้องจริงใจหรอกให้รู้ว่าอยากได้จริงๆเมื่อภาคินัยคัดเลือกมาแล้ว3คนนะครับก็เดี๋ยวเราจะจัดส่งเป็น gift code ไปให้ทีหลังเนาะอย่าลืมโหลดแอป MEB นะครับเตรียมไว้เลยนะสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะครับใครที่ติดตามอยู่บน YouTube นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบที่โจมาเมาส์นี่อยากให้ฟังนะครับก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเพราะถ้าไม่กดเดี๋ยวจะตามหากันยากเนาะ เพราะว่ากูยังไม่ดังไง search ยังไม่ขึ้นอ่ะส่วนยังไงคลิปหน้านะครับก็ตั้งใจจะรีวิวของเนเน่จังวันก่อนนางเอาเหล้าบ๊วยมาสินบนให้แล้วแล้วก็ตะโกนใส่หน้ากูว่าเมื่อไหร่จะอ่านของกูสักทีโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ จริงๆกูก็อยากฝากถาม EPM เหมือนกันว่าทำไมจะต้องมีกูทุกเรื่องวะนิยายของนางมีชื่อโจ้ตลอดเรื่องก่อนๆนี่เป็นเพื่อนพระเอกมั้งอะเพื่อนนางเอกมั้งอะเป็นตัวประกอบมั้งอะเป็นคนตายก็มีแล้วเรื่องนี้กูเหมือนจะเป็นเจ้าของคาเฟ่ด้วยทุกวันนี้งานแต่ละเล่มของนางเนี่ยกูจะต้องลุ้นว่ากูจะเป็นอะไรกูต้องมานั่งลุ้นว่ากูจะเป็นห่าอะไรในนิยายของนางอีก